สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะ วันนี้เนาะจะมาสอนคณิตคิดเร็วนะคะ ด้วยการหารด้วย 5 อย่างไรให้เร็วเนาะนะถ้าเราการหารปกติเนี่ยเราจะคืออาจจะตั้งหารแบบนี้ใช่ไหมแต่วันนี้จะมาสอนอีกเทคนิคนึงนะคะ ก็คือ เอามาคูณ 2 หารด้วย 10 เนาะเพราะว่าหาร 5 หาร 5 ก็คือ 5 เนี่ยมันก็มี5ตรงนี้มันก็มีเท่ากับค่าเท่ากับ1ส่วน5ถูกไหม1ส่วน5นะคะ แปลงออกมาได้ก็คือเอามาคูณ2ทั้งเศษและส่วนมันก็จะกลายเป็น2ส่วน10เนาะอ่ะมาดูกันนะคะว่าแบบไหนจะเร็วกว่ากันเนาะ คูณ2แล้วก็หารด้วย10นะคะ อันนี้คูณ2ก็ เป็นเท่าไหร่คะเป็น650ถูกไหมเป็น650เนาะแล้วก็หารด้วย10นะคะคำตอบออกมาก็คือเป็น65อ่ะแค่นี้จบนะคะ แต่ถ้าเราเอามาหารด้วย5นะคะอ่ะอาจจะตัดทอนก็ได้อ่ะตัดทอน5อะไรได้3ไม่มีใช่ไหมก็ใส่0อ่ะใช่อ่ะ5 1 5 5อะไรได้3ไม่มีก็ใส่0 5อะไรได้30 5 1 5 5 6 30ใช่ไหมคะ5 6 30ลบกันเหลือ2ใส่2ตรงนี้5 25 5 5 25ใช่ไหมคะก็ได้65อ่ะ ก็ให้เลือกเอานะคะว่าจะใช้เทคนิคการตัดทอนก็ได้นะคะ ถ้าใครชำนาญการตัดทอนหรือว่าถ้าใครไม่เก่งในการตัดทอน ก็ใช้วิธีคูณ2และหาร10ก็ได้นะคะ ด้วยการหารด้วยเลข5เนาะค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคคณิตคิดเร็วนะคะ ด้วยการหารด้วย5ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย